ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้ผมเปิดพระมาเนี่ยคือเป็นองค์ที่ผมสะสมเดิมอยู่แล้วครับแต่ว่านำมาประมูลวันนี้นะครับลงแบ่งปัน FC เป็นบางขุนพรหมปี02นะครับหลวงตาพันองค์นี้เคยลงแล้วนะครับผมเคยลงแล้ว ราคาเริ่มอยู่หน้าโพสต์นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมา2วันนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมา2วัน ใช่ครับก็เหมือนกับ เปิดพระเนี่ย ผมจะดูทางไลน์ตอบไลน์เป็นหลักเลยนะครับถ้า ไม่ใช่แบบที่เล่นเนี่ยผมไม่อยาก <laughs> ให้ส่งมานะครับไม่อยากให้ส่งมาเพราะว่าดูในรูปเนี่ยก็พอมองออกอยู่แล้วครับ ใช่ครับใช่คือเหมือนกับบล็อก การเช่าพระสายโรงงานของ FC ไปนะ ไม่อยากให้เช่าคือให้อยากให้ส่งมาให้ชมก่อนนะพี่ก่อนที่จะเช่านะ เอาองค์นี้หลวงตาพันครับบางขุนพรหมปี02ราคาเริ่มอยู่หน้าโพสต์นะครับไปพร้อมกรอบเลทราคาปิดด่วนก็อยู่หน้าโพสต์นะครับราคาแบ่งปันครับ ลองดูครับ เนื้อหาแบบนี้ สมบูรณ์ครับเคยชม ผมเคยลงให้ดูอยู่นะครับองค์นี้นะ ก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่นเลยก็ ชมสมเด็จของ FC จาก101นะครับ อันนี้101ก็คน บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงคือ เนี่ย สมเด็จแบบนี้ครับพี่ อนุสรณ์118ปี คือถ้าศึกษาใหม่หรือว่าเช่าหาใหม่เราจะดู แค่กล่องแบบนี้ไม่ได้นะพี่ ได้ไหม ดูไม่ได้ทำไมครับ นอกเหนือจาก คำว่าวิสันพลาสติก นะครับพี่คือเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละแต่เขียนคำว่าวิสันพลาสติก ถ้าเป็น100ปีก็คอสโมเนาะพี่เนาะ กล่องคอสโมเนาะแต่ถ้าเป็น MX หรืออะไรเนี่ยคือ พี่วางไปเลยพี่ อันนี้คือเขาทำมาแบบ ไม่ใช่ย้อนยุคหรือว่าไม่ใช่อะไรด้วยนะ อันเนี้ยคือเห็นกล่องไม่ต้องดูพระข้างในด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ดูได้ครับพระข้างในก็เนี่ย ตำหนิเขาทำมานะครับก็มีจุดไข่ปลาตรงนี้แต่ว่าผิดเนื้ออยู่นะพี่ อันนี้ก็คนละเนื้อหาครับพระชุดนี้ผมส่งกลับนะ ชุดนี้นะครับส่งกลับนะครับ FC 101นะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้ โอเคครับ กล่องไม่ใช่นะพี่กล่องหลอกครับกล่องหลอก แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับมาจาก นนทบุรีนะครับนนทบุรี คือโหพระองค์เล็กมากนะ <laughs> พระจะมีองค์แค่เล็กๆนะครับเป็นสมเด็จคะแนน ก็เกจินะครับอันนี้ก็เป็นพระดีอยู่ครับเนี่ย อันนี้ก็ด้านหลังเป็นเหมือนลายดอกบัวหรืออะไรเนี่ยครับองค์เล็กๆนะครับ สะสมได้ครับพี่เนี่ยพระชุดนี้สะสมได้นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เช่าหานะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยมาจาก ชัยภูมินะครับชัยภูมิเนี่ยผมดูหลวงพ่อเดิมไว้นะครับ แต่พอมาถึงแล้ว คือไปไม่ได้ครับไปไม่ได้อันนี้ผมขอส่งคืนนะครับอันนี้ผมอยากดูนะแต่ว่ามาแล้วไม่ใช่เนื้อหาแบบที่ผมเล่นนะครับก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับองค์ที่อยากดูมาแล้วไปต่อไม่ได้นะครับก็ส่งคืนไม่ว่ากันครับ ใช่ครับ เดี๋ยวไปเปิดพระต่อของ FC คร่าวๆนะครับ วันนี้น่าจะกี่กล่องเดี๋ยวขอดูก่อนครับ กล่องนี้น่าจะมาหลายวันแล้วนะครับมาจากลำปางนะครับมาจากลำปาง ของ FC ลำปางนะครับมา คร่าวๆ5องค์นะครับมาคร่าวๆ5องค์ น่าจะไม่ได้ดูไว้นะครับ เหมือน น่าจะเช่ามาแล้วก็ อยากรู้ว่าใช่แบบเนื้อหาที่เล่นหรือเปล่านะประมาณนั้นนะครับ องค์แรกพระแท้นะครับ เป็นวัดเกตนะครับแต่ไม่ใช่เนื้อปี31นะครับ องค์2ก็เป็นพระแท้ครับ แต่ยังไปกันไม่ได้ครับยังไปกันไม่ได้ อ๋อองค์นี้เหมือนพระจะ เป็นพระซ่อมนะ องค์นี้นะครับ เนื้อจะฟูๆนะครับพี่เนื้อจะฟูๆแบบ ร่วนๆนะ อันนี้ก็ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้นะนี่ผมส่งกลับนะ พระมาในห่อทิชชู่แต่ว่า เป็นพระที่น่าจะเป็นพระชำรุดนะครับพระชำรุดเดิมนะครับ อันนี้ก็ขอห่อกลับเหมือนเดิมนะครับขอห่อกลับเหมือนเดิม ส่งรูปมาก่อนพี่ อันนี้ก็ไปไม่ได้ครับแบบนี้ก็ไปกันไม่ได้ คือพระคนละเนื้อหาอยู่ครับพระคนละเนื้อหาอยู่ ถ้าส่งรูปมาเนี่ยผมก็จะยังไม่ให้ส่งมานะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าคุณนอนะเจ้าคุณนอ โอเคครับ องค์นี้แท้นะ เนื้อหา พระแท้กับเนื้อหาสายโรงงานต่างกันนะครับ นั่งในแบบใบโพนะครับหันข้างพนมมือ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นรูปเหมือนของเจ้าคุณนอนะครับ โอเคนะครับอันนี้สะสมได้ครับอันนี้สะสมได้ โอเคครับ ไปต่อนะ ผมขอเก็บก่อนนะครับ ผมไปต่อของ FC จาก กาฬสินธุ์นะครับต่อ FC จากกาฬสินธุ์ ต่อนะครับเมื่อกี้ FC โทรมานะครับ FC นครสวรรค์นะครับโอเคครับ คือจะขอ <laughs> ที่อยู่เลยนะผมบอกว่า ขอชมรูปก่อนนะขอชมรูปก่อนเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ คือถ่ายรูปมา หน้าหลังก็พอครับมองออกแล้วครับว่าใช่แบบเนื้อที่เล่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ FC จากกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ส่งรูปมานะ พี่ชายท่านนี้ไม่ได้ส่งรูปมาติดตามเก่ามาครับก็ เช่าวัดดวงมานี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเช่าจากแผงหรือเช่าที่ไหนนะครับ ลองดูว่าพี่ว่าที่พี่ไปเช่ามาเนี่ย จะมีองค์ <laughs> ที่ผมชอบไหมนะครับ อันนี้ผิดเนื้อนะครับพี่ ผิดเนื้อนะผิดเนื้อนะ ไม่ใช่เนื้อที่เล่นนะครับ นะเขาบวงนะแต่ว่าเนื้อนี่ไม่ใช่ครับ อันนี้ผิดเนื้อนะโอเคนะครับ เท่าไหร่ครับนี่องค์แรก องค์สองนะครับองค์สองก็ผิดเนื้อนะ เอาให้ FC ได้ดูไปด้วยกันครับ คือถ้ามีโอกาสส่งรูปมาส่งมาก่อนนะครับ แบบนี้คือไปเช่ามาแล้วนะไปเช่ามาแล้วก็คิดว่าเนื้อหา อาจจะใช่นะครับอาจจะใช่แบบที่ผมเล่น อันนี้ก็จะเสียแบบ หลายหลายร้อยอ่ะ ผมคิดแต่ถ้าตามแผงก็อาจจะ100-200นะครับ ก็ ผมว่าถ้าถ่ายรูปได้ก็ถ่ายมาก่อนครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผิดเนื้อนะ โอเคนะ FC กาฬสินธุ์นะครับแบบนี้ก็ผมก็ไปไม่ได้นะ คือเก่านะเก่าแต่ว่าคนละเนื้อกับที่ผมเล่นนะ คือ FC ที่มองพระนะอาจจะมองว่าเก่านะครับเอาเก่าไว้ก่อน ไม่ใช่นะครับ ไปกันไม่ได้นะถ้าดูเก่าไว้ก่อนนะเก่าอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะว่า สายโรงงานนะพี่ เขา ทำทุกวิถีทางนะ ทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะให้เขา ขายได้ นะครับ ผมก็เลย จะบอก FC ที่ติดตามเก่าอยู่แล้วนะครับ ส่งรูปมาก่อนนะครับมีโอกาสให้ส่งรูปมาก่อน แบบนี้ก็ไปไม่ได้นะเห็นไหม ผิวเนื้อดูเก่าก็จริงครับ เห็นไหมผิวเนื้อดูเก่าจริงแต่เนื้อจริงๆขององค์พระเนี่ย ไม่เก่านะครับเนื้อจริงๆองค์พระไม่เก่า อันนี้คือเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆกับขยักอยู่นะครับขยักของ ฟันหนูอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเนื้อหาจริงขององค์พระไม่เก่านะครับพี่ ดูในรูปดูออกครับ <laughs> ดูในรูปดูออก ไม่ใช่ครับ นี้เนื้อก็คือเป็นพิมพ์ของหลวงปู่บุญนะครับ แต่ว่าเนื้อไม่ใช่ครับเนื้อไม่ใช่ แบบนี้ครับ ไปไม่ได้ครับไปกันไม่ได้ โอเคนะพี่ FC กาฬสินธุ์นะผมส่งกลับนะพี่ ขอบคุณมากครับ มีโอกาส ส่งรูปมาก่อนพี่ก่อนที่จะเช่าหา ไม่งั้นพี่ คือ เสียทุนนะพี่100 200หลายองค์ก็หลายบาทนะครับ ต่อที่ FC กำแพงเพชรนะครับ กล่องนี้มาน่าจะองค์เดียวนะครับน่าจะองค์เดียวถ้านอกจากว่า FC จะส่งเพิ่มเติมมาหรือเปล่า องค์นี้คือผมดูไว้นะ ดูไปพร้อมกันนะครับผมดูไว้ <laughs> ผมดูในรูป คร่าวๆนะอันนี้ไม่ได้แบบ แบบมองแบบเข้าข้างตัวเองนะครับผมดูในรูปเนี่ย50-50นะครับ เอาไม่ถึง50แล้วกัน <laughs> ผมมองในรูปเนี่ย ผมมองเป็นเอา 10% ครับ 10% ดูในรูปแล้วอยากดูองค์จริงนะครับดูในรูปแล้วอยากดูองค์จริงดูว่าเนื้อองค์จริงจะเป็น เนื้อหลอกหรือ เนื้อแบบที่เช่าหานะครับ FC กำแพงเพชรนะครับ มี FC ที่มาก่อนหน้านี้นะครับน่าจะอกแต่ว่ากล่องใหญ่มากครับน่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับเป็น FC จาก นครสวรรค์นะครับพี่ นครสวรรค์นะครับ อีกท่านหนึ่งเนี่ย มาจาก เนี่ยนะครับ กรุงเทพนะครับกรุงเทพมาท่านหนึ่งนะดินแดง แล้วก็ นครปฐมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับน่าจะเป็นคลิปถัดไปนะครับ196นะเบอร์ลงท้าย ส่วน ท่านนี้เบอร์โทรลงท้ายด้วย362ดูพรุ่งนี้นะครับดูต่อพรุ่งนี้นะ ขอดูองค์นี้ก่อนครับ โอ้โหห่อมาอย่างดีเลยขอบคุณมากๆครับ FC กำแพงเพชรครับมาองค์เดียวครับองค์ที่อยากดูนะครับ คือท่านนี้ส่งพระส่งรูปมาตลอดครับส่งรูปมาให้ดูตลอด <laughs> ส่วนใหญ่ผมก็จะปล่อยผ่านตลอดนะ ปล่อยผ่านเกือบ 99% อ่ะ โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับนี่ครับ คือในรูปก็เนื้อหาก็ แบบ สวยจัดจ้านเลยนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับขอดูนิดนึง โอเคครับโอเคอันนี้องค์นี้ไม่ได้เช่าหาครับ ไม่ได้เช่าหานะ แต่ถามว่า เป็นสายวัดระฆังไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่เนื้อของวัดระฆัง ไม่ใช่เนื้อของบางขุนพรหมนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะโอเคนะครับลองดูนะเนี่ยนะ คือมองคร่าวๆเหมือนเป็นพิมพ์ พระประธานนะครับเป็นพิมพ์พระประธาน โอเคครับนี่ส่งกลับนะครับต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับต้องขอโทษ FC ด้วย คือมานึกว่าเป็นเนื้อของโซนวัดระฆัง ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ โอเค โอเคผมส่งกลับนะครับเอาวันนี้เปิดพระก็ไม่มีองค์ที่ได้เช่าหาคือผมเปิดพระ ของ บางท่านก็หลายท่านนะที่ไม่ได้ลงช่องนะครับ ผมเปิดแล้วก็ส่งกลับเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับคนที่ติดตามกัน เดิมๆนะครับ มีโอกาสส่งรูปมาส่งมาก่อนครับ ผมตอบไลน์ช้าก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับเพราะว่า ส่งรูปพระมาเยอะมากครับผมไล่ตอบผมเพิ่งตอบเคลียร์หมดไปเมื่อวันที่16 หรือ 17 นี่ที่แล้วนะครับที่ผมตอบไลน์ช้ามากครับประมาณ3วันนะ 3-4 วันนะบางท่านนะครับ ใช่ครับปกติแล้วผมก็จะตอบลายหลักคือลายนี้ แต่ลายหลักมาเยอะมากนะครับมาเยอะมากคนอยากให้ดูสมเด็จเนี่ยเยอะมากครับ แต่ผมจะ มีบางท่านนะที่ผมไม่ตอบนะครับมีบางท่านน่ะไม่ใช่ผมไม่ตอบมีบางท่านที่ ส่งไลน์มาแล้วนะครับผมอ่านช้าประมาณ3วันมั้ง คนที่ติดตามใหม่อันนี้ผมเข้าใจเลยว่าคนที่ติดตามใหม่ พอผมไม่อ่านเนี่ย เขาจะดีดตัวออกไปใช่ <laughs> เหมือนกับว่าเอ้ยไม่น่าจะใช่อ่ะน่าจะเหมือน ส่งมาแล้วก็ทำไมไม่ดูพระประมาณนี้นะคือโอ้ต้องขอโทษ FC ด้วยบางท่านส่งมานะแล้วดีดตัวออกไป ผมเข้ามาดูนะ แต่ผมไม่สามารถทักกลับได้นะครับเพราะว่าเขาดีดออกจากไลน์ผมไปนะครับ ใช่ พระแท้นะ พระแท้หลวงปู่นาคก็แท้นะครับปกโพหลวงปู่หินก็แท้ มีแท้หลายองค์แล้วถึงยุคก็มีครับมีแบบว่าบางคนเขา เหมือนไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์ว่า คือเขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งครับเหมือนว่าเฮ้ย ไม่อ่านกูก็ออกประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องขอโทษ FC ด้วยครับก็พระเลือกคนครับพระเลือกคนนะครับ โอเคครับ <laughs> ไม่รู้นะว่าของใครครับต้องเข้าไปดูครับว่าที่ส่งมาแล้วดีดตัวออกไปน่ะที่ว่าเป็นพระแท้ที่ผมอ่านไม่ทันเนี่ย ก็แล้วแต่ครับ <laughs> ทักมาใหม่ก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็พระเลือกคนครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ